สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นั่นเองนะฮะแน่นอนที่สุดมาเจอกับผมเจอรถเข้าใหม่นะฮะวันนี้ก็มีรถนะฮะ พี พี วี นะฮะหรือว่ารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับ รุ่นนี้ค่อนข้างหายากแล้วนะฮะในตลาดนะครับ นะแต่วันนี้นะครับก็มีเข้าใหม่รีบพามารีวิวนะครับทำคลิปรีวิวให้นะฮะคุณลูกค้าได้ดูนะครับกับเจ้าตัว TOYOTA FORTUNER หน้ายักษ์นั่นเองนะฮะ นะตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องดีเซลนะฮะ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี นะครับ วี เอ็น Turbo นะครับ จะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับขับสองนั่นเองนะครับปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผมอ่านะฮะได้เป็นสีขาวคันนี้ต้องบอกได้เลยว่าเราปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะฮะลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะฮะเลขไมล์อยู่ สองแสนกว่าโลนะครับ นะคันนี้คือจัด จัดแม็กใหม่ยางใหม่นะครับนะเก็บงานสีให้นะฮะ ตัวรถนะครับเก็บงานสีให้แล้วก็ภายนงภายในเราหุ้มเบาะใหม่หมดเลยนะฮะคือต้องแจ้งลูกค้าแบบนี้เลยนะครับใครที่แบบนะรถปี สองพันสิบเอ็ด เป็นไปไม่ได้นะฮะว่าสีนี้จะสีเดิมนะเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะครับตัวบอดี้โครงสร้างเดิมๆนะ คันนี้บอดี้โครงสร้างต้องบอกได้เลยว่าน็อตไม่มีขยับเลยหน้าหลังนะครับ นะแล้วก็สีเนี่ยเราอาบมาทั้งคันนะฮะอาบมาใหม่แบบบางๆนะครับเบาะหุ้มให้ใหม่ยางก็เปลี่ยนให้ใหม่ล้อแม็กก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับใครที่สนใจนะฮะกับเจ้าตัว Fortuner หน้ายักษ์นะฮะสภาพแบบนี้ไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วนะครับก็ติดต่อมาได้เลยนะฮะคันนี้ผมเปิดขายเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะฮะลูกค้า นะ ก็จัดไฟแนนซ์ได้นะฮะแต่ดอกเบี้ยต้องแจ้งตรงดอกเบี้ยค่อนข้างจะสูงหน่อยนะครับนะแต่ถ้าซื้อเงินสดก็ได้ก็ลอง เข้ามาคุยโทรเข้ามาคุยก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับสำหรับคันนี้นะฮะจะเป็นตัว สามจุดศูนย์ นะอย่างที่บอกต้นคลิปเมื่อกี้เป็นตัวหน้ายักษ์นะฮะค่อนข้างหายากแล้วนะฮะในตลาด ที่แบบจะสวยๆแบบนี้นะครับ นะก็เป็นตัวท็อปขับสองนะครับตัว V นะก็คันนี้ก็จะได้เป็นสีขาวโฉมไฟหน้าเนี่ยจะได้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับไฟลูกแก้วแบบนี้ นะครับอันนี้ขัดไฟมาให้เรียบร้อยนะครับกระจังหน้านะครับก็จะเป็นสีเทานะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับ ในส่วนของตัวรถเนี่ยคือสีเสือต่างๆนะฮะสวยเลยแหละนะครับลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว นะครับนะมีสกู๊ปมาให้นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์นะครับผมนะบอดี้โครงสร้างนะครับอย่างที่บอกนะอันนี้เก็บสีมาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับแต่น็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับนะครับผม นะสี บางๆนะบางๆนะครับไม่ได้หนานะครับผมนี่เราเก็บสีมาอย่างดีนะครับ ดอกยางลึกๆเลยนะฮะคันนี้นะครับช่วงล่าง ซีลโช้คต่างๆนะครับก็เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะฮะล้อ ที อี สามเจ็ด ก้านยกยาง บี เอส Goodrich นะครับนะยาง บี เอส Goodrich ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ นี่นะฮะได้เป็นยางดีด้วยนะดิสเบรก นะครับบันไดข้างต่างๆกระจกนะครับ ด้านหน้านะฮะเดิมนะฮะโลโก้โตโยต้ายังอยู่นะครับผมกระจกด้านข้างนี้เขาเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับมีเป็น ไฟเลี้ยวติดมาให้นะครับ นะเดี๋ยวดูสีตัวรถนะครับเห็นไหม สวยไหมฮะเพื่อนๆนะเบ้าเปิดเป็นสีโครเมียมนะครับภายใน ตัว sealer ต่างๆเดิมๆนี่นะฮะ นี่เลยนะครับแล้วก็น็อตนะด้านข้างก็ไม่มีขยับนะฮะตะเข็บเอสอาร์ต่างๆนะครับต้องบอกได้เลยว่านะฮะรถเดิมนะฮะรถเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะถ้ารถแบบมีประวัติแบบชนพลิกคว่ำจมน้ำเล่นชำรุดสูญหายเราไม่ซื้อเข้ามาอยู่แล้วนะครับแล้วก็เบาะนี่นะครับหุ้มเพิ่มฟองน้ำให้ใหม่แล้ว นะฮะติดโคม diamond cut มาให้นะครับ อันนี้เกียร์ออโต้นะครับแบบขั้นบันไดนะครับนะ แอร์ออโต้แล้วตัวนี้ติดจอ Android มาให้นะฮะด้านหน้าเจ็ดนิ้วนะฮะด้านหลังก็จะเป็นจอขนาดประมาณ สิบสี่นิ้วนะครับ นี่เลยนะฮะโดยรวมภายในค่อนข้างสวย นะครับอ่ะมาดูด้านท้ายนะครับ ตัว belt นะครับ belt ตัวนี้นะฮะอักษรต่างๆหลุดหมดแล้ว นะฮะ เม็ดอาร์ตนะครับยังชัดเจนอยู่นะฮะนี่เห็นไหม นะครับรถไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะจอด้านหลังใช้ได้ปกตินะ อันนี้เปลี่ยนมาให้ใหม่เลยนะฮะจอเดิมที่มากับตัวรถใช้ไม่ได้นะครับ พวงมาลัย multi cruise control นะฮะติดมาให้นะครับ ยางหลังก็จะเป็นยาง บี เอส Goodrich เหมือนกันอ่ะมาดูด้านท้ายนะฮะสปอยเลอร์ ที อาร์ ดี นะครับกระจกทุกบานเป็น Toyota หมดเลยไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายนี้น่าจะเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วนะครับมีเซ็นเซอร์มีกล้องถอยหลังมาให้ใช้งานได้ปกตินะครับช่วงล่างนะครับ เดิมๆนะโช้คก็จะเป็นโช้คใหม่หมดเลยสีต้น อ่ะมาดูภายในกันนะฮะ ภายในคันนี้นะฮะสวยสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะสติ๊กเกอร์เหรียญบาทนะครับตัวน็อตนะฮะไม่มีขยับเลย นะครับนี่นะฮะเพื่อน จอใช้ได้ปกตินะครับเห็นไหมจอด้านหน้าด้านหลัง นี่เลยนะครับ เข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้นะฮะเสรีไทยหกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพนะฮะเปิดทุกวันเวลาเก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับเบาะฝั่งคนขับนะครับ จะเป็นเบาะ นะครับ จะเป็นเบาะไฟฟ้านะฮะฝั่งคนขับนะครับ นี่นะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้าพวงมาลัยต่างๆนะครับ หุ้มใหม่หมดใบสองแสนหนึ่งนะครับ อ่านะฮะตัวนี้ก็สวยๆเหมือนเดิมนะครับ นะ อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ กับเจ้าตัว Fortuner คันนี้นะฮะห้องเครื่องจะเป็นยังไงนะฮะรถปี สองพันสิบเอ็ด อ่าต้องบอกว่าในส่วนของตัวสายพาน timing ต่างๆ เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่เห็นไหมน็อตไม่มีขยับจริงนะฮะแก้มเดิมห้องเครื่องเนี่ยไม่มีเสียงแบบ สายพงสายพานไม่มีแน่นอนนะฮะพานหน้าเดิมๆนะสี่สามเก้านะฮะเพื่อนๆนะฮะสนใจนะฮะรถสวยๆแบบนี้นะครับแผ่นฉนวนกันความร้อนเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วนะครับ อ่ะ ใครที่สนใจคันนี้นะฮะ นะหยิบโทรศัพท์นะฮะกดเบอร์โทรมาได้เลย ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับก็ฝากด้วยแล้วกัน Fortuner หน้ายักษ์นะฮะ สามจุดศูนย์ วี Auto ขับสอง ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ นะ คันนี้ สี่แสนนะครับ สามหมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนก็จะอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับนะจัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดก็ได้มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศมีรับประกันหลังการขายนะก็ฝากด้วยแล้วกันก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมมะอิสคาก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ